ภาถาเงินล้านบทสวดนี้สวดเพื่อบรรเทาปัญหาด้านการเงินเชื่อกันว่ายิ่งสวดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสริมโชคลาบได้มากขึ้นเท่านั้นสวดเรียกทรัพย์เสริมความปังให้กับชีวิตกันแล้วก็อย่าลืมมุ่งมั่นทำงานให้เงินทองไหลมาเทมาด้วยนะคะควรสวดอย่างน้อยวันละเก้าจบเป็นประจำตอนไหนก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรสวดวันละ30จบถ้าตกรกรรมลำบากจริงๆชีวิตวิกฤตมากๆสวดราคาถาวันละ108จบแล้วจะเห็นทางออกของชีวิตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาอรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโพภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมะอุกอนกโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธะมณีมานะพุทธสะเสาอาโหมสัมปติดฉามิเพลงเพงพาพาหาหารืรือ,รอ สัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุกอนกโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธะมณีมานะพุทธะเสาอาโหมสัมปะติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหารือสัมปะจิตฉามินาสิสโม รมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุกอนกโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสา วิรทา,าสีวิรทา,าสาวิระอิทธิโยพุทธะมณีมานะพุทธะสาอาโหมสัมปติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหารือสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ คมมาจากะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพภว,วันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอุกอนกโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธะมณีมานะ พุทธสัะสัอาโหมสัมปะติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหาหรือ,อสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพภวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอุกอุนกโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมณีมานะพุทธัสสะสาวาโหมสัมปะติดฉามิ เพงเพลงพาพาหาหา,หาหรือรือสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมะอุกอุนกโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมณีมานะพุทธัสสะเสาอาโหมสัมปติฉามิเพงเพลงพาพาหาหารรือ,รอ สัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาอรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุกอนกโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิธิโยพุทธะมณีมานะพุทธะสาอาโหมสัมปะติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหารือสัมปะจิตฉามินาสังสิโม พรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมอะอักกุณโมพุทธายะวิรททโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิราธาสีวิรทา,าสาวิระอิธิโยพุทธัสสะมณีมานะพุทธัสสะสาอาโหมสัมปะติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหารหือสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจะามหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ มมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุกอนกโมพุทธายะวิระทะโยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสัมณีมานะ พุทธศัสสะสาวาโหมสัมปติดฉามิเพลงเพลงพาพาหาหาหารือๆรือสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจากมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจากมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอากักกุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหินสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมณีมานะพุทธัสสะเสาอาโหมสัมปะติดฉามิ เพ่งเพลงพาพาหาหาหรือรือ